เงาจากความรัก ตอนต้น ก่อนนั่งมองโทรศัพท์มือถือด้วยความลังเล เบลส่งข้อความมาหาอีกแล้ว คืนนี้นายจะมาหาฉันใช่ไหม เขากดวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ ก่อนมิ้นจะเดินเข้ามาในห้อง ก่อนคะ วันนี้กลับบ้านเร็วหน่อยนะ หนูทำอาหารเย็นรอ ก่อนยิ้มแห้งๆให้แฟนสาว ที่คบกันมานานกว่าสองปี ขอโทษนะ พอดีมีงานด่วนต้องเคลียร์ มิ้นยืนนิ่ง สายตาฉายแววผิดหวัง อีกแล้วเหรอ นี่เป็นอาทิตย์ที่สามแล้วนะ ที่เราไม่ได้กินข้าวด้วยกัน ก่อนหลบตา รู้สึกผิดแต่ก็ไม่มากพอที่จะเปลี่ยนใจ เดี๋ยวเสาร์นี้เราไปเที่ยวกันนะ ขอโทษจริงๆ มิ้นไม่ตอบ เธอเพียงแค่พยักหน้าเบาๆแล้วเดินออกไปจากห้อง ก่อนถอนหายใจ ความรู้สึกผิดกำลังทับถมในใจ แต่ภาพของเบลก็แทรกเข้ามาในความคิด เธอสวย เซ็กซี่ และตื่นเต้น ไม่เหมือนมิ้นที่เขาเริ่มรู้สึกจำเจ คืนนั้น กรแอบออกไปพบเบล ที่คอนโดของเธอ เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบดังอยู่ในห้องนอน ไม่มีใครรู้ว่ามิ้นแอบเห็นพวกเขาเข้าคอนโดด้วยกัน สองวันต่อมา มิ้นเข้าไปในห้องทำงานของกรขณะที่เขาไม่อยู่ เธอเปิดลิ้นชักและพบสร้อยคอที่ไม่ใช่ของเธอ พร้อมกับข้อความจากเบล ขอบคุณสำหรับของขวัญ รักนายนะ น้ำตาของมิ้นเริ่มไหล ความเจ็บปวดทวีคูณ เธอนั่งรอกรกลับมาที่ห้องทำงาน ในมือกำสร้อยคอแน่น เมื่อกรเปิดประตูเข้ามา สายตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจ มิ้น ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ มิ้นยกสร้อยคอขึ้นมาให้เขาดู น้ำตาอาบแก้ม นี่มันอะไรกันกร ทำไมนายทำแบบนี้กับฉัน กรอึกอัก พยายามหาคำพูดแก้ตัว มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดมันแค่ แค่อะไรแค่ของขวัญให้อีหนูสวยๆในออฟฟิศเหรอมิ้นตะโกนผ่านเสียงสะอื้น เราคบกันมาสองปีนายใช้เวลาพรากฉันไปจากทุกอย่างแล้วนายก็นอกใจฉัน ก่อนเดินเข้ามาพยายามจับมือมิ้นแต่เธอสะบัดออก อย่ามาแตะต้องฉันนายไม่เคยรักฉันจริงๆเลย มิ้นใจเย็นๆไว้คุยกันที่นี่ออฟฟิศนะ ฉันไม่แคร์ให้ทุกคนรู้เลยว่านายเป็นคนยังไง มิ้นโยนสร้อยคอใส่หน้ากรความโกรธทำให้เธอขาดสติ เธอคว้าแจกันดอกไม้บนโต๊ะและขว้างไปที่ผนัง กรพยายามจับมือมิ้นไว้โดยไม่ทันระวังว่าเขาออกแรงมากเกินไป เธอเสียหลักและพยายามดิ้นรนให้หลุด ปล่อยฉันนะปล่อย ในจังหวะสับสนวุ่นวายกรผลักมิ้นออกไปด้วยความหงุดหงิด ร่างของเธอเสียหลักถอยหลังไปกระแทกกับขอบโต๊ะ เสียงกระแทกดังก้องศีรษะของมิ้นกระแทกกับขอบโต๊ะอย่างแรง เลือดเริ่มไหลจากท้ายทอยของเธอ มิ้นล้มลงกับพื้นดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ กรรีบเข้าไปประคองหัวใจเต้นระรัว มิ้นมิ้น แต่มิ้นไม่ตอบดวงตาของเธอเริ่มปิดลง เลือดไหลออกมามากขึ้นเรื่อยๆกรพยายามปั๊มหัวใจโทรหาเลขฉุกเฉิน แต่ทุกอย่างสายเกินไป มิ้นจากไปแล้วในอ้อมแขนของคนที่เธอรักมากที่สุด ก่อนนั่งตัวสั่นเขาเพิ่งฆ่าแฟนตัวเองตาย ก่อนนั่งมองร่างไร้วิญญาณของมิ้นด้วยสายตาว่างเปล่า ความคิดหมุนวนในหัวเขาทำอะไรลงไป มือที่เปื้อนเลือดสั่นเทา เราจะทำยังไงดีเราจะทำยังไงดีเสียงของเขากระซิบเบาๆในใจเขารู้ว่าทางเลือกมีเพียงสองทาง โทรเรียกตำรวจและรับสารภาพ หรือปกปิดความจริงทั้งหมด ก่อนมองไปรอบห้องสำนักงานเวลานี้เงียบสงัดไม่มีใครอยู่แล้ว เขาตัดสินใจ ด้วยมือที่สั่นเทาเขาห่อร่างของมิ้นด้วยผ้าใบที่เก็บอยู่ในห้องเก็บของ เขาลากร่างของเธอไปที่รถในโรงจอดรถใต้ดิน ความโชคดีที่กล้องวงจรปิดในชั้นนี้กำลังซ่อมอยู่ ก่อนขับรถออกจากเมืองมุ่งหน้าไปยังป่าห่างไกล จิตใจของเขาว่างเปล่าเหมือนอยู่ในภวังค์ เมื่อมาถึงจุดที่ลึกเข้าไปในป่าก่อนขุดหลุมและวางร่างของมิ้นลงไปอย่างนุ่มนวล ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจเสียงของเขาแผ่วเบา น้ำตาไหลอาบแก้มขณะที่เขากลบดินบนร่างของเธอ ก่อนกลับถึงบ้านในตอนเช้าตรู่ เขาทำความสะอาดทุกอย่างล้างรถซักเสื้อผ้า แล้วนั่งมองโทรศัพท์ที่เริ่มมีข้อความทยอยเข้ามา มิ้นหายไปไหนเธอเห็นมิ้นไหมมิ้นไม่รับสาย ก่อนตัดสินใจโทรหาเจเพื่อนสนิทที่สุดของเขา เฮ้ยเจ มีเรื่องต้องคุยกัน เจมาถึงบ้านของกรในอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา เกิดอะไรขึ้นวะหน้าตาแกดูแย่มากเจถามด้วยความเป็นห่วง กรสูดลมหายใจลึกๆมิ้นจากฉันไปแล้วเธอรู้เรื่องฉันกับเบล เจมองหน้ากรอย่างตกใจ แกทำอะไรลงไปบอกฉันมาตรงๆกรส่ายหน้า เธอโกรธมากเราทะเลาะกันแล้วเธอก็บอกว่าเธอไม่อยากเห็นหน้าฉันอีกเธอย้ายออกไปแล้วขอให้ฉันอย่าตามหา เจมองกรด้วยความสงสัยดูเหมือนเขาจะไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ใจนะว่าแค่นั้นฉันรู้จักมิ้นเธอไม่ใช่คนที่จะหายไปเฉยๆแบบนี้ ก็หลบตา เชื่อฉันเถอะเธอเกลียดฉันมากพอที่จะทำแบบนั้น วันต่อมากรต้องไปให้ปากคำกับตำรวจเกี่ยวกับการหายตัวไปของมิ้น เขาเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆว่าเธอทิ้งเขาไปเพราะรู้เรื่องนอกใจ หลังจากนั้นสองสัปดาห์กรเริ่มออกเดทกับเบลอย่างเปิดเผย เบลย้ายเข้ามาอยู่ที่คอนโดของกร แต่บางอย่างเริ่มแปลกไป ค่ำคืนหนึ่งกรตื่นขึ้นมากลางดึก เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ที่ปลายเตียง กรลุกขึ้นนั่งและมองไปรอบห้องแต่ไม่มีใครอยู่ เขาเดินเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้า เมื่อเงยหน้าขึ้นมองกระจกก่อนต้องสะดุ้งสุดตัว เขาเห็นมิ้นยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจก ผมเปียกชุ่มใบหน้าซีดขาวดวงตาว่างเปล่า ก่อนหันกลับไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเขา เมื่อหันกลับมาที่กระจกอีกครั้งภาพของมิ้นก็หายไปแล้ว มันแค่ความเครียดแค่ความเครียดก่อนพยายามบอกตัวเอง เขากลับไปนอนข้างๆเบลที่ยังคงหลับสนิท แต่คืนนั้นก่อนไม่สามารถข่มตาหลับได้อีกเลย เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองเขาอยู่ในความมืด อาการนอนไม่หลับกลายเป็นเรื่องปกติของกร ทุกคืนเขาต้องอยู่กับความกลัวและความรู้สึกผิด เงาและเสียงเริ่มตามหลอกหลอนเขา กรหลับหรือยังเบลกระซิบถามในความมืด ยังครับนอนไม่หลับหน้ากรตอบเสียงแผ่ว นายเป็นแบบนี้มาหลายคืนแล้วนะไปหาหมอดีไหม กรนิ่งไปไม่ตอบ จะให้เขาบอกเบลได้ยังไงว่าเขาเห็นวิญญาณแฟนเก่า วิญญาณของคนที่เขาฆ่าตาย เช้าวันต่อมาระหว่างที่กรกำลังอาบน้ำ เขาได้ยินเสียงกระซิบข้างหู กรเธอลืมฉันได้เร็วจังนะ กรหันกลับไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำ น้ำจากฝักบัวเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ายเลือด กรตะโกนอย่างตกใจก่อนจะล้มลงในอ่างอาบน้ำ เบลวิ่งเข้ามาด้วยความตกใจ กรเกิดอะไรขึ้น กรมองน้ำในฝักบัวที่กลับมาใสเป็นปกติ ไม่ไม่มีอะไรแค่ลื่นนิดหน่อย เบลมองเขาอย่างไม่เชื่อถือนัก นายแน่ใจเหรอคุณดูไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้ คืนนั้นขณะที่กรนั่งทำงานในห้องนั่งเล่น เขารู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้างหลัง ลมหายใจเย็นๆเป่ารดต้นคอ เธอไม่มีวันมีความสุขหรอกเสียงกระซิบดังแผ่วเบา กรหันไปมองด้านหลังอย่างตกใจ เขาเห็นมิ้นยืนอยู่ที่นั่น ผมเปียกใบหน้าซีดขาวคอบิดเบี้ยวผิดรูป มิ้นกรเอ่ยชื่อเธอด้วยความตกใจ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้กับฉันกรมิ้นกระซิบถาม กรล้มตัวลงกับพื้นพยายามถอยห่างจากร่างนั้น เขาหลับตาแน่นและเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง มิ้นหายไปแล้ว กรหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มอึกใหญ่ มือของเขาสั่นไม่หยุด เขาต้องหาทางหยุดสิ่งนี้ วันรุ่งขึ้นกรตัดสินใจไปพบจิตแพทย์ ผมนอนไม่ค่อยหลับและเริ่มเห็นภาพหลอนกรบอกหมอ โดยไม่เปิดเผยความจริงทั้งหมด หมอจ่ายยานอนหลับและยาคลายเครียดให้ มันแค่ความเครียดสะสมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ กรพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ยาก็ไม่สามารถช่วยได้ ค่ำคืนนั้นเบลตื่นขึ้นมากลางดึก เธอรู้สึกกระหายน้ำ เบลเดินเข้าห้องน้ำเพื่อดื่มน้ำ เมื่อเธอมองเข้าไปในกระจก แทนที่จะเห็นใบหน้าของตัวเอง เบลกลับเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ใบหน้าซีดขาวดวงตาว่างเปล่า เบลสะดุ้งถอยหลังขวดน้ำในมือร่วงกระแทกพื้น ก่อน ก่อนเธอตะโกนเรียกด้วยความตกใจ ก่อนวิ่งเข้ามาในห้องน้ำมีอะไรเบล ฉันฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในกระจกเบลพูดเสียงสั่น ก่อนมองไปที่กระจกซึ่งตอนนี้สะท้อนภาพพวกเขาตามปกติ ไม่มีอะไรนะแค่เงาจากแสงไฟข้างนอกมั้ง แต่ในใจของกรรู้ดี มิ้นไม่ได้มาหลอกหลอนเพียงแค่เขา เธอกำลังตามหลอกหลอนเบลด้วย เช้าวันต่อมาเบลนั่งจ้องกาแฟร้อนๆด้วยดวงตาที่มีรอยคล้ำเธอนอนไม่หลับทั้งคืนหลังจากเหตุการณ์ในห้องน้ำจะเล่าให้ฟังไหมว่าเธอเห็นอะไรเมื่อคืนก้อนถามเบาๆเบลส่ายหน้า ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเห็นอะไรกันแน่แต่มันเหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาเป็นยังไงก้อนถามต่อน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย ผมดำยาวหน้าซีดดวงตาเหมือนกำลังโกรธหรือเศร้ามากๆก่อนนิ่งไปเขารู้ว่านั่นคือมิ้น คงแค่เพ้อไปเองมั้งช่วงนี้เราทั้งคู่เครียดกันมากเกินไปก่อนพยายามกลบเกลื่อน อาจจะใช่แต่มันรู้สึกเหมือนจริงมากเบลยังคงสงสัย ที่ออฟฟิศเบลรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา เธอหันไปมองรอบๆหลายครั้งแต่ไม่พบใคร ขณะที่เบลกำลังเดินขึ้นบันไดระหว่างชั้น เธอรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆแตะที่หลัง เธอแย่งเขาไปจากฉันเสียงกระซิบดังข้างหู เบลหันกลับไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น จังหวะนั้นเองเธอรู้สึกเหมือนถูกผลักจากด้านหลัง เบลเสียหลักร่างของเธอกระเด็นไปข้างหน้า เธอพยายามคว้าราวบันไดแต่ไม่ทัน ร่างของเบลกลิ้งลงบันไดหลายขั้น เพื่อนร่วมงานวิ่งเข้ามาช่วยเหลือทันที เบลเป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น เบลลุกขึ้นอย่างงงๆมีรอยฟกช้ำที่แขนและขา ฉันฉันรู้สึกเหมือนมีคนผลักฉันเธอพูดเสียงสั่น พนักงานรักษาความปลอดภัยเข้ามาดูกล้องวงจรปิด ภาพจากกล้องแสดงให้เห็นว่าเบลเดินขึ้นบันไดคนเดียว และดูเหมือนเธอจะสะดุดตัวเองล้มไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย คุณอาจจะเดินพลาดหรือวูบไปชั่วขณะครับเจ้าหน้าที่บอก เบลส่ายหน้า ฉันรู้สึกเหมือนมีคนผลักฉันจริงๆ กรรีบมารับเบลที่ออฟฟิศหลังจากได้รับโทรศัพท์ เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นอะไรหรือเปล่ากรถามด้วยความเป็นห่วง เบลมองกรด้วยสายตาหวาดกลัว กรมันมีบางอย่างผิดปกติ ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามฉัน เธอหมายถึงอะไร กรถามทั้งที่ในใจเขาพอจะเดาได้ ผู้หญิงคนนั้นที่ฉันเห็นในกระจก ฉันรู้สึกว่าเธออยู่ที่นี่ ผลักฉัน กรนิ่งไปครู่หนึ่ง ฉันว่าเราควรกลับบ้านพักผ่อนกัน คืนนั้น ระหว่างที่กรกำลังอาบน้ำ เบลนั่งอยู่บนเตียง เธอรู้สึกเหมือนอุณหภูมิในห้องลดลงกระทันหัน ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอขาว เบลได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากมุมห้อง เขาเป็นของฉัน เธอแย่งเขาไปไม่ได้หรอก เบลหันไปมอง และเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเธอชัดเจนขึ้นกว่าครั้งก่อน เบลสะดุ้ง เธอวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ ก่อน มีคนอยู่ในห้อง เธอตะโกน ก่อนรีบออกมาจากห้องน้ำด้วยความตกใจ อะไรนะ ใคร อยู่ตรงไหน ตรงนั้น ตรงมุมห้อง เบลชี้ไปที่มุมห้องด้วยมือที่สั่นเทา แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว ไม่มีใครอยู่ที่นี่นะ เบล ก่อนพูดเบาๆ แต่ฉันเห็นเธอ เบลยืนยันน้ำตาเริ่มไหล ก่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงเห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ก่อนไม่ตอบ เขาเพียงแค่กอดเบลไว้ ในใจเขารู้ดีว่า ทุกอย่างเป็นเพราะความผิดของเขา สามวันผ่านไป บรรยากาศในคอนโดของกรเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เบลนอนไม่หลับติดต่อกันหลายคืน กรพยายามปลอบเธอ แต่ตัวเขาเองก็หวาดกลัวไม่แพ้กัน ฉันทนแบบนี้ไม่ไหวแล้ว เบลพูดขณะนั่งกอดเขาบนโซฟา ก่อนนั่งลงข้างๆเธอ ใจเย็นๆนะ อาจจะแค่ความเครียดสะสม เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปหาหมอ เบลส่ายหน้า น้ำตาเริ่มไหล ไม่ใช่แค่ความเครียดก่อน มันมีอะไรบางอย่างในบ้านนี้ หรือติดตามพวกเรา ก่อนเงียบไป เขารู้ดีว่าเบลพูดถูก กลางดึกคืนนั้น เบลลุกจากเตียงเพื่อเข้าห้องน้ำ ก่อนหลับอยู่บนเตียง เบลเปิดประตูห้องน้ำ และเดินเข้าไปอย่างง่วงนอน เธอเปิดไฟ และได้ยินเสียงน้ำหยดจากก๊อก เบลเดินเข้าไปปิดก๊อกให้แน่น แต่เสียงหยดยังคงดังต่อไป เธอมองลงไปในอ่างล้างหน้าและสังเกตเห็นว่า น้ำที่หยดลงมาเป็นสีแดงเข้ม เลือด เบลผงะถอยหลังกำลังจะตะโกนเรียกกร แต่เมื่อเธอหันไปที่อ่างอาบน้ำ เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ในอ่าง ผมยาวดำปกคลุมใบหน้าที่ซีดขาว ชุดเดรสสีขาวเปื้อนดินและเลือด ร่างนั้นค่อยๆขยับ ผมที่ปกคลุมใบหน้าค่อยๆเลิกขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดและความแค้น เธอแย่งเขาไปจากฉัน เสียงกระซิบแหบแห้ง เบลกรีดร้องสุดเสียง เธอวิ่งออกจากห้องน้ำไปหากร กรมีคนอยู่ในห้องน้ำ มีคนอยู่ในห้องน้ำ กรตื่นขึ้นมาอย่างสะดุ้ง อะไรนะ ใครอยู่ในห้องน้ำ ผู้หญิงคนนั้น เธออยู่ในอ่างอาบน้ำ กรรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำ เปิดไฟ อ่างอาบน้ำว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ไม่มีใครอยู่ที่นี่นะ เบล กรพูดเบาๆ ฉันเห็นเธอ ฉันเห็นจริงๆ เบลยืนยันตัวสั่นด้วยความกลัว ทันใดนั้น ทั้งสองได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินในห้องนอน กรมองไปที่เบลอย่างตกใจ เขาหยิบไม้เบสบอลที่วางอยู่ในห้องน้ำขึ้นมา ค่อยๆเดินออกไปดู แต่ในห้องนอนไม่มีใคร เพียงแต่หน้าต่างที่ปิดอยู่กลับเปิดออก ลมพัดม่านปลิวไสว คงเป็นแค่ลม ก่อนพยายามให้เหตุผล ทั้งสองไม่สามารถนอนหลับได้อีกในคืนนั้น พวกเขานั่งเงียบๆบนโซฟาจนถึงเช้า เมื่อแสงแรกของวันใหม่ส่องเข้ามา เบลเดินเข้าไปในห้องน้ำอีกครั้ง ก่อนได้ยินเสียงเธอกรีดร้อง เขารีบวิ่งเข้าไปดู เบลยืนตัวแข็งอยู่หน้ากระจก บนกระจกมีรอยนิ้วมือเปื้อนเลือด เขียนข้อความว่า ฉันรู้ นี่มันอะไรกัน ก่อน เบลหันมามองเขาด้วยความหวาดกลัว มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ข้อความนี้หมายถึงอะไร ก่อนมองข้อความนั้นด้วยความหวาดกลัว เขารู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร มิ้นรู้ว่าเขาทำอะไรกับเธอ และตอนนี้เธอกำลังจะให้ทุกคนรู้ เบลนั่งบนโซฟาอย่างเงียบๆ รวบรวมเสื้อผ้าลงกระเป๋า ก่อนเดินวนไปมาในห้องนั่งเล่น พยายามหาคำพูดที่เหมาะสม เธอไม่จำเป็นต้องย้ายออกไปนะ ก่อนพูดเสียงเบา เบลส่ายหน้า ฉันต้องการพื้นที่ส่วนตัว กรฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย กรทรุดตัวลงนั่งข้างๆเธอ เธอคิดว่าบ้านเธอจะปลอดภัยกว่าเหรอถ้าอยู่ที่นี่อย่างน้อยฉันก็ดูแลเธอได้ ฉันไม่รู้แต่ฉันต้องการเวลาคิดทบทวนเบลตอบเสียงสั่น กรเงียบไปไม่พยายามคัดค้านอีก เขาช่วยเบลขนของขึ้นแท็กซี่ ฉันจะโทรหาเธอนะถ้ามีอะไรโทรหาฉันได้ตลอดกรบอก เบลพยักหน้าแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวล แท็กซี่แล่นออกไปทิ้งให้กรยืนอยู่คนเดียว เมื่อกลับเข้าบ้านกรรู้สึกถึงความเงียบงันที่กดทับ เขาเดินเข้าไปในห้องนอนและทรุดตัวลงบนเตียง มิ้นถ้าเธออยู่ที่นี่เธอต้องการอะไรกรพูดออกไปในความเงียบ ไม่มีคำตอบแต่อุณหภูมิในห้องลดลงอย่างฉับพลัน กรรู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งลงบนเตียงฝั่งตรงข้าม เขาไม่กล้าหันไปมอง ฉันขอโทษมิ้นกรกระซิบน้ำตาเริ่มไหล ฉันไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ ลมหนาวพัดผ่านใบหน้าของกร เขาหลับตาลงพยายามข่มความกลัว สองวันผ่านไปกรติดต่อเบลไม่ได้ เขาส่งข้อความและโทรหาเธอหลายครั้งแต่ไม่มีการตอบกลับ ความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้น กรตัดสินใจไปที่อพาร์ตเมนต์ของเบล เขาเคาะประตูหลายครั้งแต่ไม่มีใครตอบรับ เบลเธออยู่หรือเปล่าเบลก็ตะโกนเรียก เพื่อนบ้านเปิดประตูออกมาดู เธอกำลังตามหาผู้หญิงที่อยู่ห้องนี้เหรอหญิงสูงวัยถาม กรพยักหน้า ใช่ครับเธอเป็นแฟนผมผมติดต่อเธอไม่ได้หลายวันแล้ว ฉันเห็นเธอกลับมาเมื่อสองวันก่อนแต่ไม่ได้เห็นอีกเลยหลังจากนั้นหญิงชราตอบ ที่แปลกคือเมื่อคืนฉันได้ยินเสียงน้ำไหลจากห้องเธอดังตลอดทั้งคืน กรรู้สึกใจหล่น ผมขอยืมกุญแจสำรองได้ไหมครับผมกังวลว่าเธออาจจะเป็นอะไรไป ผู้จัดการอพาร์ตเมนต์ถูกเรียกมาและเปิดประตูห้องของเบล กรเดินเข้าไปข้างในทุกอย่างเงียบสงัด เบลเธออยู่ที่นี่หรือเปล่ากรเรียก ไม่มีการตอบรับ แต่เขาได้ยินเสียงน้ำหยดจากห้องน้ำ กรเดินไปที่ประตูห้องน้ำซึ่งปิดสนิท เขารู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ดี มือสั่นๆค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำออก สิ่งที่เห็นทำให้กรแทบทรุดลงกับพื้น เบลนอนจมอยู่ในอ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำ ใบหน้าของเธอซีดขาว ดวงตาเบิกกว้างเหมือนกับเห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว เบล ไม่นะ ก็ตะโกนรีบวิ่งเข้าไปดึงร่างของเธอขึ้นจากน้ำ แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว เบลจากไปแล้ว ตำรวจมาถึงภายในเวลาไม่นาน พวกเขาพบรอยฟกช้ำที่ร่างของเบล รอยมือที่บ่งบอกว่าเธอถูกกดให้จมน้ำ คุณเป็นคนพบศพใช่ไหม นายตำรวจถามก่อน ก่อนพยักหน้า ตัวสั่น คุณมีความสัมพันธ์อะไรกับผู้เสียชีวิต เธอเป็นแฟนผม เรามีปัญหากันนิดหน่อย เธอเลยขอมาอยู่ที่นี่สักพัก ก่อนตอบเสียงสั่น ตำรวจมองก่อนด้วยสายตาสงสัย เรื่องแบบนี้มักเกิดจากคนใกล้ตัว คุณอยู่ที่ไหนในช่วงสองวันที่ผ่านมา ก่อนรู้สึกใจเต้นแรง ผม ผมอยู่ที่บ้านทำงาน มีใครยืนยันได้ไหม ตำรวจซัก ก่อนส่ายหน้า ผมอยู่คนเดียว แต่ผมไม่ได้ทำ ผมรักเธอ ผมจะทำร้ายเธอได้ยังไง ตำรวจจดบันทึก เราจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในอพาร์ตเมนต์และบริเวณใกล้เคียง ขอให้คุณอยู่ในเมืองไปก่อนนะครับ เราอาจต้องสอบปากคำเพิ่มเติม ก่อนเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เขารู้ว่ามิ้นเป็นคนทำ และเขาก็รู้ว่าเธอจะไม่หยุดแค่นี้ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง วิญญาณไม่พักหลอนทุกวินาที เพื่อรับชมเรื่องราวสยองขวัญใหม่ๆทุกวัน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ ขอบคุณที่รับชมค่ะ